ครับและนับเป็นความพิเศษและเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ได้รับเมตตา จากพระเดชพระคุณพระครูสิทธิพิมล หลวงพ่อจักร กราบขอบพระคุณ หลวงพ่อจักรขอบพระคุณหลวงพี่เดชาพระเลขาท่าน และหลวงพี่พระมหากอฟ ที่ได้กรุณา ขอความเมตตาจากท่าน นะเป็นพิเศษในรายการ YouTube นี้ เดี๋ยวจะมีลายมือท่านขึ้นให้แต่เพื่อความสะดวกผมกราบขออนุญาต อ่านเพื่อให้ทุกท่าน นะฮะได้ ได้ได้รับชม ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ญาติโยมทุกท่านดำรงชีวิตลำบากขึ้น อาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจและอำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงอยู่รอดปลอดภัยเข้มแข็งอดทนฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน ด้วยความเอาใจใส่ให้ความร่วมมือร่วมกันป้องกันเพื่อตัวเราเองเพื่อสังคมส่วนรวมและขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันส่วนท่านที่ป่วยอยู่ก็ขอให้ท่านจงหายและมีความสุขมีอายุวันนะสุขภละเทินลงชื่อพระครูสิทธิพิมล ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับเล่าเรื่องพระวันนี้กับ พระช่วยชาวบ้าน เล่าเรื่องพระพระช่วยชาวบ้าน พระครูสิทธิพิมล หรือหลวงพ่อจักรจัตตมโล แห่งวัดชุ้งตำบลเมืองเก่าอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีต้องกล่าวอย่างนี้นะครับในเบื้องต้นสักเล็กน้อยว่าหลวงพ่อจักร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง รูปหนึ่งของจังหวัดสระบุรีท่านเป็นพระพูดน้อย ท่านเป็นพระที่เมตตามาก ท่านโด่งดังในส่วนของการจารตะกรุดหรือการออกวัตถุมงคลแต่สิ่งหนึ่งที่ขออนุญาต เล่าเปิดหัวเรื่องเลยคือ ท่านมีความกตัญญูต่อโยมบิดาโยมมารดาเป็นที่ประจักษ์ที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง คือหลวงพ่อเมตตาช่วยชาวบ้าน รวมทั้งหลวงพี่เดชาหรือพระเลขาของท่าน หรือขออนุญาตกล่าวถึงพระมหากอฟเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งครบรอบวันเกิดของท่านซึ่งปกติแล้วท่านก็ไม่อยากให้จัดงานเนี่ยหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับโดยโดยโดยนิสัยโดยความเป็นหลวงพ่อจักรแล้วแล้วยิ่งสถานการณ์อย่างนี้อีกลูกศิษย์หลวงพี่เดชาพระมหากอฟ ก็ได้ปรึกษาท่าน ว่าแทนที่จะจัดงานเราไม่จัดอยู่แล้วเนื่องจากสถานการณ์ไม่ดี ก็เริ่มต้นที่รวบรวม ปัจจัยจากลูกศิษย์แล้วก็ลูกศิษย์ช่วยกันนะฮะโดยหลวงพ่อเองด้วยหลวงพ่อท่านดีใจมากที่ได้ช่วยชาวบ้านในละแวกเสาไห้ก็ได้แจกข้าวสารนะฮะข้าวสารมาม่าอันนั้นคือคือจุดเริ่มต้นในช่วงหลังจากที่ ที่วันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อจักร จนปัจจุบัน ชาวบ้านในเขตอำเภอเสาไห้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อจักษ์ วัดชุ้งรวมทั้งลูกศิษย์ของหลวงพ่อได้นำอาหารได้นำข้าวสาร โดยทางวัดออกไปแจกเองนะครับพระมหาก๊อฟเนี่ยแหละฮะออกออกไปออกไปกับกรรมการวัดบ้างหรือว่า ลูกศิษย์บ้างก็ไปเห็นสภาพความเป็นอยู่น่าสงสารครับต้องยอมรับว่าองค์การปกครองท้องถิ่นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ด้วยความที่โรคระบาดมันมากเหลือเกินคนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมันมากเหลือเกินไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าวันนี้ตัวเลขมันจะทะลุมาเฉลี่ยที่เอาคร่าวๆนะฮะวันละ สองหมื่น เสียชีวิตวันละสองร้อย มากน้อยกว่านี้ไม่เท่าไหร่วันนี้ที่ อัดคลิปอยู่ ทำช่อง YouTube อยู่คืออยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อยังเยอะมากก็ถึงอยากจะบอกตรงนี้แหละครับว่าถ้าไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยกันหลวงพ่อจักรท่านท่านเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วช่วงนี้ก็ได้เดินทางฮะทางทั้ง กรรมการด้วยทั้งลูกศิษย์ลูกหาด้วย หลวงพี่เดชาได้ให้พระมหาก๊อฟก็เรียกว่าเหมือนออกไปสงเคราะห์ญาติโยมครับถ้ามีแนวความคิดที่ดีฮะ ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ปกติ ออกบิณฑบาต ชาวบ้านก็ถวายอาหารถวายภัตตาหารพระท่านบิณฑบาตทางเรือด้วยวันนี้สถานการณ์อย่างนี้แล้วพูดตรงๆนะครับไม่ใช่เฉพาะ ฆราวาสหรือชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ หลายๆวัดก็เดือดร้อนเพราะชาวบ้านก็เกรงมาทำบุญพระก็กลัวเรียกว่าพระก็กลัวชาวบ้านชาวบ้านก็กลัวพระนะครับกลัวจะติดกันกลัวจะมีปัญหา อาหารต่างๆก็จะต้องทำให้สุกให้สะอาดแต่หลวงพ่อหลวงพ่อเป็นห่วงนะฮะหลวงพ่อเป็นห่วงจริงๆฟังจาก ที่พระมหาก๊อฟเล่าให้ฟัง อะไรที่พอช่วยกันได้ ไม่ว่าข้าวสารไม่ว่าไข่ไม่ว่ามาม่าไม่ว่าน้ำดื่มบางครั้งต้องยอมรับว่าชอบคิดกันเองผมขออนุญาตใช้คำนี้ฮะขอขอพูดเถอะ คิดกันเองว่าโอ้ยน้ำเขามีเยอะแล้วข้าวเขามีเยอะแล้วมาม่าเขาก็มีอบต.มีเทศบาลมีอะไรมีเขามีอยู่แต่ในความเป็นจริงมันมันแปลกครับ มันไม่มีใครสามารถที่จะดูแล ที่จะช่วยเหลือ แล้วไม่หมดหรอกครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องช่วยกัน ใครมีมากช่วยคนมีน้อย ใครมีน้อยช่วยคนไม่มี แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน หลวงพ่อจักรจตมโลหรือพระครูสิทธิพิมล แห่งวัดชุ้งตำบลเมืองเก่าอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี วันนี้คือวัดวัดหนึ่ง คือพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้ ในการช่วยชาวบ้าน หลายๆวัดช่วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน แฟนๆที่ติดตามช่องเล่าเรื่องพระ วัดบ้านฉันก็มีพระเกจิครับ ตรงไหนช่วยกันได้ ขอให้ช่วยนะครับ จุดประสงค์ผม ผมพูดตรงๆจากหัวใจเลยว่า ที่กล่าวถึง หนึ่ง ด้วยความเคารพ สอง ไม่ว่าคนทำดี ไม่ว่าพระท่านทำดี ควรได้รับการเผยแพร่ ควรเป็นแบบอย่างที่ดี ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ